สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอขนมถ้วยจีนแบบเค็มนะคะ ชื่อว่าขนมจุ๋ยก้วยนะคะ หน้าตาดีแบบนี้ วัตถุดิบจะเป็นแป้งข้าวเจ้าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไส้ก็จะเป็น หัวไชโป๊ผัดกับเต้าหู้ราดน้ำซีอิ๊วนะคะ หน้าตาดีแบบนี้ทำไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทำยังไง เริ่มจากการเตรียมแป้งก่อนเลยนะคะ อันนี้แป้งข้าวเจ้า 1 ถ้วยตวง แป้งมัน 2 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 1 ถ้วยตวง คนให้เข้ากันนะคะ เราจะพักแป้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน เจียวกระเทียมรอเลยนะคะ เซ็ตตัวนะคะ แม่ครัวใช้ถ้วยชา ถ้วยทานชา ขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก ไม่ได้กินนานแล้วอันนี้ อยากตักให้ชิมมากเลยค่ะ ครัวอร่อย by เจ๊ปาน ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป ตอนนี้ขอตัวไปทานก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ